สวัสดีครับ วันนี้เป็นชั่วโมงเรียนภาษาเยอรมันอยู่ที่บ้านนะคะ จะบอกว่าไปเรียนมานานมากแล้วจริงๆสำหรับภาษาเยอรมันเป็นปี สอง ปีแล้วที่ Goethe Institute นะคะ แต่ว่า ไม่ได้ค่อยได้ใช้เนาะมันก็เลยจะแบบเข้าหม้อเข้าไหลืมๆไปพอสมควรอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็ช่วงนี้ก็ จะพยายามหาเวลารีวิวนะคะ ก็อาทิตย์ละสักหนึ่งถึงสองวันวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอดีว่ามีคนถามมาเยอะมากๆเกี่ยวกับภาษาเยอรมันแล้วก็มีคนสนใจมากอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยทำคลิปมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาเยอรมันให้ฟังกันนะคะผมเอาล่ะ อันนี้เป็นหนังสือ จาก Goethe Institute นะคะ ไปเรียนมาถึง level B ก็เป็นเลเวลกลางๆอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าก็ไม่ได้เก่งเก่งกาจอะไรมากมายนะ แต่แบบว่าก็ชอบภาษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนถามมาก็เลยอยากจะเอามาแชร์ จริงๆแล้ว มีเพื่อนเยอรมันบอกว่าเขาออกเสียงว่า Goethe แต่ว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Goethe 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 นั่นเองนะคะผมแล้วก็โอเค อันนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีประโยชน์สำหรับคนที่จะไปอยู่ที่นู่น เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับแบบฝึกพูดฝึก conversation อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่มนี้จะมี ซี ดี ให้ด้วยก็ดีมากๆ ส่วนนี้อีกสองเล่มนะครับผม อีกสองเล่มอันนี้จะเป็นอะไรอะ first thousand words in German ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นเหมือนกับ vocabulary ทั้งหมดเลยของของ German ของเขาก็จะแบ่งแบ่งแบบเป็นสัดเป็นส่วนให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเล่มนี้ เล่มนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็นเน้นเอ่อ conversation มาให้ด้วย อ่ะแล้วก็จะมีเล่มนี้ของ จุฬาเล่มนี้ดีมาก จะบอกว่าเป็น grammar ทั้งหมดเลย คือจะบอกว่าเล่มนี้ละเอียดที่สุดแล้วนะสำหรับ grammar ที่เท่าที่เคยอ่านมาแต่ก็ยังอ่านไม่จบนะ <laughs> มันเยอะอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะเอ่อเป็นคลิปแรกของ เอ่อคลิปภาษาเยอรมันเนาะก็เดี๋ยวมา ประเดิมด้วยอะไรที่ง่ายๆก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะงง ก็เอาเป็น โอเค uh, let's start from um เขาเรียกอะไร alphabet กันก่อนดีกว่า ก็คือตัวอักษร A B C D E F G H ของภาษาอังกฤษเรานี่แหละ ก็จะบอกว่าภาษาเยอรมันเนี่ย มันค่อนข้างจะทำให้เรางง เพราะว่าเออมันเขียนเหมือนกันกับภาษาอังกฤษเลย แต่ว่ามันอ่านออกเสียงกันคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าเขาอ่านออกเสียงกันยังไง แล้วก็มันจะมีตัวไหนบ้างที่จะทำให้เรางง แล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็ อ่า โอเค เริ่มกันเลยละกันเนาะ อย่าง A B C D อย่างเงี้ยนะคะ เขาจะออกเสียงว่า R B C D A F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เป็นไงคะ จะบอกว่าไปครั้งแรกนะ แค่เจอ R B C D ก็งงแล้ว <laughs> แล้วก็จะมีสระของเขานะคะ อย่างเช่น A E I O U เนี่ยจะงงมาก เพราะว่าตัว A ออกเสียงเป็น R ตัว E ออกเสียงเป็น A ตัว I ออกเสียงเป็น E ส่วน O กับ U เนี่ยค่อยยังชั่วหน่อย เพราะว่าก็จะเป็น O กับ U ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็จะเป็น เอ่อ A E I ที่ค่อนข้างจะทำให้เราสับสนกันพอสมควรอะไรอย่างนี้สำหรับการออกเสียง แล้วก็จะมีตัวอย่างการการออกเสียงของภาษาเยอรมันที่มันจะจะทำให้เราค่อนข้างจะงง แล้วก็เป็นเป็นการออกเสียงที่ค่อนข้างจะยาก คือเขาจะออกเสียงอยู่ในลำคอเนี่ยจะเยอะ อย่างเช่นคำว่า hamburger เขาก็จะออกเสียงว่า hamburger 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 คำว่า football ก็จะเป็น Fußball Fußball hotel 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 อ่าแล้วก็จะมีคำที่เป็นตัว F กับตัว R ตัว R น่ะจะออกเสียงยากสุด ก็จะอย่างเช่นคำว่า Frau Frau ก็จะเป็น F กับ R ก็จะเป็นเสียงอยู่ในลำคอด้วยอะไรเงี้ย หรือคำว่า uh, regnet regnet แปลว่าฝนตกมันจะมีเสียงตัว R แล้วก็จะมีเสียงที่อยู่ในคอ ก็จะค่อนข้างยาก แล้วก็อย่างเช่นคำว่า night Nacht Nacht ก็จะแบบเสียง Nacht อยู่ในคออะไรเงี้ยค่ะค่ะค่ะแล้วก็อย่างเช่นคำว่า noch noch อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการออกเสียง เอาล่ะ วันนี้เป็นคลิปแรก Let's have a look จะเอาอะไรมาฝากกันดีอืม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  Okay. Um, this is my German time, chapter one. Let's start from โอเค saying hello เนอะก็เอาเป็นการทักทายสวัสดีกันมาฝากดีกว่า จะได้ง่ายๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็ค่อยเอาเป็นประโยคโน้นประโยคนี้คำโน้นคำนี้อะไรเงี้ยมาฝากแทนละกัน โอเค let's continue ก็เป็นคำว่า hello เขาจะพูดว่า hello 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 แล้วก็จะเป็นพวก good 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 ต่างๆนะคะ อย่างเช่น good morning ก็จะพูดว่า guten Morgen good afternoon guten Tag good evening guten Abend good night gute Nacht โอเค มาทบทวนช้าๆกันอีกทีหนึ่งนะครับผม Hello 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 Good morning Guten Morgen Guten Morgen Guten Morgen Good afternoon Guten Tag Guten Tag Guten Tag Good evening Guten Abend Guten Abend Guten Abend Good night Gute Nacht Gute Nacht อืม โอเค เอ่อสาม good จะเป็น guten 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 หมดเลย มีแค่ good night ตัวเดียวที่เป็น gute Nacht เพราะว่า night เป็นเพศหญิง เพราะฉะนั้นคำที่จะผันก็จะผันไม่เหมือนชาวบ้าน อีกสามตัวเป็นผู้ชาย เป็นเพศชายหมดเลยก็เป็น guten guten มี Nacht ตัวเดียวที่เป็นเพศหญิงก็เลยต้องเป็น gute โอเค let's review again um hello hello good morning Guten Morgen Good afternoon Guten Tag Good evening Guten Abend Good night Gute Nacht Hallo Guten Morgen Guten Tag Guten Abend Gute Nacht โอเค คลิปนี้เป็นคลิปแรก เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะงง แล้วต่อไปเดี๋ยวพลอยประพัฒน์จะเอาคำอะไร เอาประโยคอะไรในภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันมาฝาก ก็คอยติดตาม chapter ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you later. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.